เราได้กลับสู่วังวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับบอลไทยซ้ำแล้วซ้ำเล่า เป็นอีกครั้งที่เรารู้สึกค้างคาใจ บางคนอาจจะร้องไห้ หรือว่ารู้สึกแบบมันน่าจะทำได้ดีกว่านี้ถูกไหม แต่เราทุกคนก็ต้องแบบเขาเรียกไง เราเราจะได้รับสิ่งรอบข้างแล้วบอกอ๋อทำเต็มที่แล้วอ๋อเป็นกำลังใจให้นักบอลใช่ เราทุกคนต่างเป็นกำลังใจให้นักบอลอยู่แล้ว เราเราทุกคนต่างเป็นกำลังใจให้โค้ช เราทุกคนต่างเป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทย แต่รู้อะไรไหมสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นผมว่าเป็นแบบ เกือบจะร้อยครั้งแล้วมั้งหรืออาจจะมากกว่านั้นผมไม่รู้ด้วยซ้ำอ่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราแทบจะไม่พร้อมจริงๆเลย เราไม่สามารถที่จะโทษโค้ชเราไม่สามารถที่จะโทษนักบอลได้ เพราะว่าผมเชื่อเลยนะครับว่า โค้ชต้องการสิ่งที่ มันที่ต้องอะไรมากกว่านี้ เขาต้องการนักเตะตัวหลัก เขาต้องการนักบอลที่เขาคุ้นเคยที่ทำทีมมานานน่ะ นักบอลที่เขาทำทีมมานานหายไปไหนเหลือเหลือเหลือกี่คนน่ะผมผมถามว่ามันเหลือกี่คนน่ะ แล้วเราต้องการที่จะเอาชนะระดับเอเชียเอาชนะทีมที่เขาเตรียมตัวมาอย่างดีเขามีความฟิตมีลูกเล่น มีแท็กติกเทคนิค ที่แบบพร้อมจะเอาชนะเราตลอดเวลาเราก็เลยต้องเล่นเกมรับอยู่อย่างนั้นน่ะ ไม่ต้องแปลกใจเลยที่เรารู้สึกอึดอัดแล้วเป็นอย่างนั้นรู้อะไรไหมทุกคนอยากจะระเบิดความรู้สึกนั้นออกมาแต่ทำไม่ได้เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าทำไปแล้ว เราก็ยังคงได้รับเรื่องเดิมๆอ่ะ เราจำความรู้สึกนี้ได้ป่ะความรู้สึกที่เสียดายความรู้สึกที่เสียใจความรู้สึกที่แบบ เราทำเต็มที่แล้ว แต่ก็ไม่ได้รับผลงานที่ดีสักทีอ่ะ ในกีฬาฟุตบอลมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นได้ถูกไหมครับ อิรักชนะซาอุเราแพ้ทาจิมันเกิดขึ้นได้ แต่เรายอมรับได้ไหมล่ะผมถามแค่นี้เอาจากใจจริงเลย ยอมรับได้ไหมกับผลการแข่งขันแบบเนี้ย กับความรู้สึกที่ค้างคาใจที่ผมคิดว่ายังอยู่ในนักบอลทุกคน อยู่กับโค้ชอยู่กับสิ่งแวดล้อมแล้วก็หลายๆอย่างอยู่กับแฟนบอลทุกคนรวมถึงตัวผมด้วย คลิปก่อนผมทำคลิปนะครับว่าไทยไม่ได้แพ้ซาอุเราแพ้การเตรียมตัวของเราเอง มันไม่สามารถวัดผลได้จริงจังเลยถึงแม้ว่าแบบอ้อผลการแข่งขันเป็นตัวตัดสินเราต้องยอมรับไม่ผมไม่ยอมรับเด็ดขาดเราไม่ได้ตัวหลักเราไม่ได้ตัวที่โค้ชทำทีมมานานเราจินตนาการนะว่าเราทำทีมมาเป็นปี ทำทีมมาเป็นปี แล้ววันแข่งจริงเราได้นักเตะแค่ครึ่งเดียวนั่นคืออย่างมากที่สุดเกิดอะไรขึ้นมีปัญหาแน่นอนไม่ว่าจะแผนเกมรุกเกมรับการเล่นร่วมกันจูนเข้าใหม่แล้วหวังว่าจะดีขึ้นเอาอย่างนี้ผมไม่ไม่ไม่ต้องเตรียมตัวก็แค่เรียกลงมาสักแบบ สองอาทิตย์แล้วก็ ไปเลยดิไปคัดเลยดิไปเล่นเลยดิ ผมเข้าใจดีนะว่ามันไม่ใช่รายการ FIFA Day ที่แบบที่สามารถปล่อยนักเตะตัวหลักได้บางสโมสรก็ต้องจำเป็นนู่นนี่นั่นแต่รู้เลยไหมเรารู้ล่วงหน้าผมคิดว่าล่วงหน้ามาหลายเดือนแล้วอะ เราไม่เตรียมตัวอย่างอย่างแบบ ไม่เตรียมตัวอย่างจริงจังมากกว่านี้หน่อยเหรอ เราอยากไปโอลิมปิกไม่ใช่เหรอเราอยากมีผลงานที่ดีในระดับเวทีระดับนานาชาติไม่ใช่เหรอ ถ้าเราได้นักเตะตัวหลักที่แบบโค้ชทำทีมมานานแล้วก็ได้แบบแข่งขันแล้วผลแข่งขันมันเป็นเป็นอะไรเป็นแบบนี้ผมผมบอกได้เลยมันไม่มีอะไรค้างคาใจมันเป็นที่ยอมรับได้และได้วัดรู้ศักยภาพที่แท้จริงก็อ้อทำทีมมาเป็นปีนะนะทำเต็มที่แล้วนะ กับแก้ไขจุดต่างๆอย่างดีแล้วนะ นักบอลก็มีคุณภาพด้วย แต่ผลงานเป็นแบบนี้โอเคงั้นรอบต่อไปเราทำให้ดีขึ้นวางแผนระยะยาว เรื่องจริงเหมือนกันหรือเปล่า การเล่นเกมรับเป็นสิ่งที่ดี ผมการันตีว่าดีมากๆแต่มันไม่ควรจะเล่นเกมรับทั้งเกมแล้วอะไรครับ แล้วโดนคู่ต่อสู้ยิงเอายิงเอาเปิดใส่เอาเปิดใส่เอา พอเป็นอย่างนั้นน่ะมันก็ยิ่งเพิ่มโอกาสให้เขาทุกคนเชื่อไหมเชื่อไหมว่าโค้ชไม่สามารถทำอะไรได้เลยเพราะเขาก็ต้องรู้ว่านักบอลมีแรงแค่ไหนศักยภาพประมาณไหนไปเปิดแลกไปอะไรก็จะเหนื่อยแล้วก็แบบโดนเขาต้อนอีกเขาจึงต้องเล่นรับรัดกุมแบบนั้นผมถึงบอกนะว่า มันไม่ใช่ความผิดนักบอลไม่ใช่ความผิดโค้ชแต่มันเป็นความผิดที่เรา ไม่เตรียมตัวให้ดีมันไม่ใช่อยู่ดีๆแบบอยู่ดีอ้อมีโอลิมปิกนะเออเตรียมตัวให้ดีภายในหนึ่งอาทิตย์ไม่อะหลายเดือนแล้วอย่างนี้ผมทำนายล่วงหน้าได้เลยป่ะ นักบอลที่อายุเด็กๆสิบขวบอะไรอย่างเงี้ยที่จะมาติดทีมชาติไทยเพราะเขาไม่ติดทีมชาติไทยใช่ไหม เขาไปเล่นลีก ในลีกของเขาอะ แล้วพอถึงเวลา ก็จะไม่พร้อมอีกเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าก็จะบอกว่าอ๋อมันไม่ใช่ฟีฟ่าเดย์อ๋อต้องอย่างนั้นอย่างงี้ ทำทีม แล้วแล้วโค้ชก็งงสมมติผมเป็นโค้ชทีมชาติอย่างเงี้ยผมทำทีมมาเป็นปีแล้วอยู่ดีๆนักเตะหลักตัวหลักหายไปครึ่งนึงอย่างเงี้ย ผมมีวิธีที่เอาชนะระดับเอเชียแล้ววิธีเอาชนะญี่ปุ่นเกาหลีอ่าซาอุอิรักอย่างดีแบบพร้อมถล่มสามศูนย์ สี่ศูนย์อย่างเงี้ยแต่นักเตะตัวหลักผมหายไปครึ่งนึงอ่ะ ทุกคนรู้ใช่ไหมอะไรจะเกิดขึ้นเล่นเกมรับอย่างเดียว แล้วก็บอกว่าอ๋อต้องรับให้ดีนะรอสวนหาจุดอ่อนจุดอ่อนมันรู้ตั้งนานแล้วจุดแข็งก็รู้ตั้งนานแล้วว่า เรา เราคิดว่าเราไม่รู้อ่ะ เราคิดว่าเราไม่รู้หรอว่าเขาชอบอะไรอ่ะเขาชอบเปิดยาวใช่ไหมเขาชอบวางบอลยาวเปิดมาให้มงกระชากลักลุยสักสักหนึ่งตรงหนึ่งเราเห็นมาบ่อยแล้วอ่ะ ใครที่ติดตามบอลไทยมานานจะรู้ดีนะครับ ว่าเวลาเจอเราเราเจอระดับเอเชียมันเป็นยังไง แล้วผมไม่ได้มีปัญหากับชุดนี้ด้วย ถ้านักบอลชุดเนี้ยเป็นการเตรียมทีมของแบบ ของแบบหน่วยในระยะยาวอ่ะว่าอ๋อเจ้าชุดนี้แหละอ๋อชุดที่แบบเออนักบอลมาจากตรงนี้ตรงนี้นะเออมาจาก ลีกระดับนี้โอ้ลงตัวระยะยาวเลยเป็นเป็นปีแล้วก็มาแข่งรายการนี้เลย แล้วแบบใครว่างไม่ว่างก็ไม่ก็ก็ไม่ว่ากันอย่างเงี้ย ถ้าเป็นอย่างนั้นถ้ามีการแจ้งให้ทราบก่อน บอกก่อนอย่างเงี้ยผมว่าไม่มีปัญหาหรอก เราก็จะรู้ล่วงหน้าอ๋อโอเค เป็นแบบนี้นะอ๋อเราต้องการแบบเปิดประสบการณ์ให้เด็กๆ <laughs> น่าเสียดายนะครับ ที่เราต้องเจอกับเรื่องนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เราแทบไม่ได้ยืนด้วยขาของตัวเองจริงๆเลยอ่ะ เราต้องไปพึ่งคนอื่นให้ชนะเพื่อที่เราจะเข้ารอบ เราต้องพึ่งหวังว่าให้ฝ่ายแบบยิงพลาด <laughs> ให้ฝ่ายแบบโชคไม่ดีหรือยังไงอย่างเงี้ยแบบเพื่อให้เราแบบโชคดีและเข้ารอบ แล้วสุดท้ายเป็นไงครับ เราหวังว่า เราจะแบบ ไม่มีอะไรอีกฝ่ายยิงไม่ได้ท้ายเกมขึ้นมาไปครับ โป้งนะครับมงจะจ่อไป โป้ง อีกฝ่ายยิงขึ้นนำพาตัวเองเข้ารอบ แล้วทิ้งเราไว้ ท้ายตารางเออ นี่ขนาดเตรียมตัวอย่างดีนะครับ แบบมาเป็นปีแล้ว แต่พอถึงเวลาจริง มันจะเกิดเรื่องราวบางอย่างขึ้นแบบ อะไรก็ไม่รู้ถ้านักเตะเจ็บผมไม่มีปัญหาเลยนะ นักเตะเจ็บก็ยังหาตัวทดแทนอย่างน้อยคือแบบมันยังยอมรับได้ไงว่าแบบเฮ้ยเรามีโครงสร้างทีมเราแบบตัวหลักอย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย นี่เป็นไงครับ นับคนได้เลยอะใครตัวหลักบ้างอะ ที่แบบ ไปอุ่นรายการต่างๆที่แข็งแกร่งพอจะยืนระยะเกมระยะระยะยาวพร้อมกับปะทะผู้เล่นระดับตัวใหญ่ระดับเอเชีย พร้อมกับโค้ชที่ทำทีมมานานด้วย ผมคิดว่าผมพูดแฟนบอลแทนแฟนบอลไทยหลายคนเลยนะ แต่ผมเชื่อผมแม้ว่าแบบทุกคนก็ยังอยากจะพูดอีกอะอยากจะแบบอยากจะบอก เอ้ยมันมีเรื่องนี้ด้วย คอมเมนต์เลย บอกเลยนะครับว่ามันเป็นยังไง ผมเชื่อว่ามันค้างคาใจแน่นอนครับ ที่สำคัญคือนักเตะก็ค้างคาใจด้วย ผมอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นอยู่ในทีมอยู่ในส่วนนั้น แต่ผมรู้ว่าเหตุการณ์เหล่านี้ มันมีความรู้สึกทางใจมากแค่ไหน ดังนั้นเนี่ยแล้วผมก็หวังว่าเราจะมีผลงานที่ดีขึ้น แล้วก็มีอะไรที่แบบมันชัดเจนแล้วก็มันเต็มที่แล้วจริงๆอ่ะ ไม่ต้องบอกผมเลยนะอ๋อเต็มที่แล้ว เออต้องให้ใจ ผมผมไม่เชื่อครับ เราไม่เคยเต็มที่จริงๆ ไม่ใช่เพราะเราเล่นไม่เต็มที่ แต่เพราะปัจจัยที่สนับสนุน ให้กับทีม นะครับ เราไม่เคยที่จะใส่ใจมันอย่างจริงจังหรือให้ความสำคัญอย่างจริงจังสักทีอ่ะ